อยู่วัดครับโอ้อยู่ศาลากลางบ้าน
เอาฝากไว้วัดจ้ะ
เอาล่ะพี่น้อง
ต่อครับเศร้าเท่า
เอาเอาอยู่นี่ละ
ว่าเป็นแดนเซอร์น้อย
จากจังหวะนะคะ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ <laughs> ข่าวสารนี่นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ใจกันนะครับก็เก็บไปความไข่ใจดีนะครับเนาะ โชคลาภมาดีอย่างมา
สิพาไปเบิ่งพี่น้อง
เสียงหลอกเสียงล่ำมา
นะคะ
สร้างมีคนมาของเฮาผมรับของเขาได้เสียงมาเลยมาเพียนะครับเนาะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะใกล้ๆ
แสนนักป่ายก็ยายสอน
เป็นยุคใหม่แล้วพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ
แสนนักอ่ น บ่ม่วนตา
สาวหมอลำ
คำสัญญาในไม่จริงคิดว่าดีบ่มาอ่อน
พี่น้องพี่น้องเบิ่งนะคะ
เป็นคำสอนพระองค์ไทย
แม่มาตาบ้านใดคะ
เป็นคำไทยพอเขา
บ้านน้องสองห้องจ้า
น้องสองห้อง
อำเภอบ้านดุงไหมลูกละ
ใจ
โอ้
เสือ
ไปเรื่อยๆบ่
ไทย มาลายพอออก
พี่น้องเบิ่ง
ส่งเป็น
นะคะ
ยาแต่ลบบ่มา
เบิ่งอีพ่อเรามาจากอำเภอบ้านดุงนะคะ
แฟนเอาง่ายบ่มีหา พอสถาบ่ลืมสอนดังในก่อนบ่สอนผู้
นะคะ
ทั้งขับหมู ก็เลยพาย แฟนไปพอเข้าที
นึกว่าแม่นเปิดอยู่วัด
ฝากเด้อ คนดีไทย มาไหลนี้หอย ได้ สงพร ว่าเลยสร้างเด้อ
เบิ่งเด็กหน่อยบ่เคยเห็น
โอ้ยนอ
เด็กหน่อยบ่เคยเห็น
ไป ยังบ่เห็น บ่อยากเสีย
เอาโจโจ้จักก่อนนะพ่อ โจโจ้จักก่อนนะ
เอาโจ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 
หมอลำขอเขาพี่น้องเอ้ยอีพ่อเรามาขอเขา
เอามาแดนเซอร์หน่อยเข้ามาโจโจ ยับเข้ามาเร็วลูกหลานเร็ว
มาจากอำเภอบ้านดุง
จ้ามาตามอำเภอบ้านดุงเนี่ยจ้าบ้านหนอง
บ้านน้องสองห้อง
น้องสองห้อง
สองห้องนี่ล่ะจ้านี่ล่ะ
รอคำชะโนดนี่ล่ะ
เออว่าทำจะโดนเฮาเนี่ยลูก
อืม
บ้านหนองสองห้องนี่ล่ะ
น้องสองห้อง
อำเภอบ้านดุงเฮานี่ล่ะแม่หนองสองห้องนี่แม่จ้า
น้องสองห้องคำชะโนดนี่
ใกล้ๆกันนี่ล่ะจ้า
เราคำชะโนดนี่ล่ะ
ไปไกลกับไปบ่ทันได้เนาะจ้าเนาะแม่เนาะช่วง
ล่ำจังสีกะไข่กว่าอัน มาอัน
จ้า
ถือข้องมาอยู่ใน
อันนั้นจ้าไข่กว่ามากลางเต้นล่ำไหม
กลางคืนแล้วขอขอขอแม่เพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้ก็ไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ
มันมันบ่ทันได้ชุมนุมบ่ทันได้แต่พอผู้ใหญ่เพิ่นทันอนุมัติอนุญาต
จ้า จ้าจังซั่นล่ะแม่เพิ่น
เกลรถด้วยลูก
จ้าแล้วแต่ศรัทธาละอีแม่
เงินจ้า
จ้าแล้วแต่สิเมตตาสงสารลูกหลานอีหยังก็ดีเบิดอีแม่จ๋า ลูกหลานบ่มีแหละเงินมาแลก
ให้พ่อจังหวะโจโจพี่น้อง <laughs>
จ้า ลูกหลานหนึ่งบ่มีให้มีหน้าดอกอีแม่เอ้ยตะล่อนตะล่อนหาล่ำกิน
โจโจจักจังหวะหนึ่งนะคะ
เอาเสียงแรกกินนี่แม่พ่อแม่เรียตนสงสารก็ให้ไปกินนี่แม่จ้าคนบ่ให้ก็บ่ได้ จ้า
หนูขอหนูขอถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ยเด้อจ้าเด้อ
จ้า
ช่องคนเฝ้าไร่เด้อค่ะเด้อ
เหมือนเขาเจ้าก็ท่ายอยู่จ้ะ
จ้า จ้า
เอาปากไว้วัดจ้ะ
เอาล่ะพี่น้อง
ต่อครับเศร้าเท่า
เอาเอาอยู่นี่ล่ะ
ว่าแดนเซอร์น้อย
จากจังหวะนะคะ
เรียใจ หาแฟนก็บ่ มาเสียพ่อเอาเป็นลุง สำนี คนหักอยู่สาย เข้าใจ เต็มที่หนาวมามาปีนี้อยากจะมีผู้ใจ คอยเนื้อ เจ้าอยู่แห่งหน ทุนบ่ลายไม้ กะบ่ได้ จากตายก็เดือ ลบเลือเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล เมื่อคุณมันดาได้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแห้ง งามสังเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แรงแท้ใจ สาวสามีสี่สิบปีน้องยังโสด หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลาอายถึกใจมักฮักสาวเท่า ห่างหรือห่างว่าอายสิไม่เอา คงทุกแสนแม่ได้เสียงผู้เจ้า โอว่าอัตนา น้ำพาให้เอาโอ้ยหากสาวเท่าบ่ได้เจ้าก็แต่ ตา บ่ได้สาวเท่าตายแท้ เมื่อบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแห้ง งามสมเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แรงแห่งใจ สาวสามีสี่สิบปีน้องยังโสด หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลา ถึงใจมักมักสาวเท่า
ป้าดพี่น้อง แล้วขึ้นข้างหลังแล้วขึ้นข้างหลังนะคะ
หาก ว่าอายที่ไม่เอา
แฟนเพลงอยู่ข้างหลังกะหลายได้พุ่นน่ะเต็มซอยอยู่
คงสุดแสนแม่นได้ยังผู้เจ้า โอวาสนา นำพาให้เอา โอ้ยหากสาวเท่าบ่ได้เจ้าก็อมแต่ ลา โอ้บ่ได้สาวเฒ่าตายแท้ เอาจัดให้เลยครับเด้อให้สาวเฒ่านะครับเนาะ
ยายเราอดบ่ได้เราเอาเขามาให้เราพุ่น จ้า
ขอบคุณขอบคุณเนาะ
ยายยายอดบ่ได้เอาเขามาให้แล้ว
โอ้ยคุณแมวขอบมาซ้ำบักใหญ่เลยบัด ขอบคุณขอบคุณแม่เด้อเป็นความสุขความเจริญ
<laughs>
เอาให้เพิ่นล่ำให้ฟังพละก่อนเนาะแม่เนาะ
เออ หมอลำไฟยิ่งมานี่นะคะ ได้ยินเสียงหมอลำอดบ่ได้เลย <laughs> อันนี้อหย่างเดียว เบิ่งหมอลำไฟยิ่งเพิ่นบัดนี้
อย่าเฮ็ด
คุณแฟนเพลงแฟนเพลงแฟนเพลง แฟนเพลง อ่ะเอาไปไว้เนี่ยลูก แฟนเพลงพี่น้อง คือจังว่าพี่น้องบ้านเฮาก็บ่เคย
ขอขมา
พ้อหมอลำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> คุณคุณแม่เราก็เสียงดีนะคะ
วัน ทาน ผู้รอรับผลงาน อยู่ทางบ้านก็บ่ว่า
โอ้ยเสียงเสียง
สองมือสองวันทาออกมานอบน้อม สบายนั่นแม่นผู้ฟัง ถือขันที่เป็นที่ตั้งบังมาห่วงกองบุญ ขอให้มีราคาคุณ
ไปหันหน้าตู้มาทางหน้านะ
อยู่ สบายให้หุ่น
หันหน้าตู้ไหมมันจังเสียงดังแฮง
รอฟังก่อนไปนา เลิกเลิกมา มันสิบวน ขอเชิญชวนพวกพี่น้อง ให้มาจองแน่นนั่งฟัง เอ้ยพ่อแม่เอ้ย สมจิตเขียนมาเพียนตาน พวกพ่อแม่คงคอยนานที่ทานแย้มพวงสิเอ้ย
เสียงพี่น้อง
พี่น้องไม่บ่ทันเคยบทสลับละไป สมจิตหน่อยผู้แทงก่อน บทสลับซับซ้อนเอาแต่บน ดอกมันเด่น เกียละไหนคือเพชรเม็น ดีราคาลำ การทั้งลำหรือลอง เป็นทั้งน้องว่าขอนแก่น ขอกระสิบบอกแฟนแฟนจงว่าแก่นคือแก่นองค์ พนมนิ้ว จงเจริญ เอ้ยพ่อแม่เอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ นับใจศรัทธาน้ำลูกน้ำหลานนะแม่เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้ออายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนนะแม่เด้อจ้า
ไก่แพ้เพื่อนมาเย็นตองเป็นทำนองว่าก่อนแกน จำไม่แน่เด้อเป็นนักกองจันเสดอกไม้ อยู่น้ำคำดินอุดร บ้านน้องสองห้องเด้อบ่ดอกซอน สถานที่น้ำ
เบิ่งหมอลำ
เขตบ้านบนเป็นอำเภอเป็นลานปูที่สุโธทาน
<laughs> พี่น้องแฟนแฟนคลับตัวจิ๋ว
ถ้ามีงาน ไป จดเบอร์เธอไว้นำแม่ สมจิตเป็ดเล่าท่านเด้อแม่ หากมีงานหลานขอรับใจ เป็นไก่ไก่ โปรดอย่าลืมเด้อ พี่น้องเอ้ย กับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจบุญสุนทานผู้มีจิตศรัทธาน้ำลูกน้ำหลาน ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะก่อนจะมาถึงหวยสามตัวตรงๆด้วยแม่เด้อ เมื่อแต่ออกจากห้องตาเดียวสว่างมองไป ได้ละใจยังน้องสองหน้าผาบนเมือง ได้ละใจในห้องได้ละน้องมันมวย ผู้ฟังเอ๋ยมองเห็นเมฆกลางหน่วยเป็นก้อนอันนาภา มองขึ้นไปบนหางเวทีมองเบิ้นแสดง จนตะวันส่องแสงสวยลงตะกลางหาง ลานมาลำในคืนนี้ เบ่ได้แข่งปากฉันไป แล้วแต่ใจมาฟังเสียว่าดีหรือไม่ ดอกไม้นางมาลำในคืนนี้ ดีบ่ดีจะเป้าว่า พ่อเจ้าว่าแม่จะท้าคอยจำเจไว้ ขันไปนา อย่าได้ ลืมเอ้ยพ่อแม่ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะผู้มีจิตศรัทธาน้ำลูกน้ำหลานลูกนางได้ย่างไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะมันสิคำ
สอง บัว นาง วันเวลามันผ่านเขียนปีเดียนบ่คือเก่า แต่ว่าอาจารย์สิ ยังเป็นแฟนผู้โอยังคือกี้ตั้งแต่เดิม บ่มีไผมาอยู่เพิ่มอายเป็นโสดบ่มีไผ ใจหวังแต่นางเดียวก็เจียวไผจนป่านนี้ บ่เคยมีเมียซ้อนนอนเดียวบ่เคยเปลี่ยน หากผู้เดียว คือบัวเบ แต่ตอนนี้พี่บ่ลืม จนได้ข้าวนอง ว่างยาป่านี้เสียงทงมี เขาจากไปไอ้จึงหมายดอกมาเว้า บัวนางเอ๋ย ไอ้จานสิเห็นขออย่ามาไปแพ้ใจที่ได้บอก โอ้ยเด้อ ในหัวใจ ไอ้คือตอน บ่มีไผแพ้แท้ สาวบัวแม่ ว่าจังได้ ในยาม นี้ ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อการแสดงงานต่อได้ไหมเด้อ ครับมันจะทำเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
คนเด้อจ้าเด้อมีงานหน่อยงานใหญ่ติดต่อลูกต่อหลานนะเด้ออีพ่อเด้อ
จ้า จ้า
จ้าเพิ่นเอาบ่แพงตัวอีพ่อ
เสียงดีเนาะ นี่ค่ะอันนี้เพื่อนก็สิได้ย่างไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านนะคะ
ขอนแก่นกับรับบทสลับไปในดอกมันคือสารคาม
ไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านนะคะ
กาฬสินธุ์
หมอลำทางอำเภอบ้านดุงนะคะ ทางอำเภอบ้านดุงพี่น้อง
แล้วผูกพ่อเต็มที่
เพื่อนอ่ะ นี่เพื่อนก็สิได้ล่ำไปเรื่อยๆนะคะ
เมื่อยังมีพอเขาพา ญาติแต่จ๋า
พ่อเราก็สิ ย่างล่ำน้ำกลนแม่เราก็สิ
บ่นายข้า มันมา
ไปออกข้างหน้านะคะไปก่อน
ความใจ
ผู้เฒ่าบ่ได้เบิ่งโดนแล้วเด้
ญาติแต่โสบ่ลงทาย แฟนเราลายบ่ลืมลง อาจารย์ที่เราพบวงศิลป์โปรแดงก่อนนอสองเมือง ใจยังเขียนบ่เยอะแท้ ความพันแต่พอเติมเติม ฝากคนอื่นตั้งแต่เขา บ่ลง ความโอ้โอ้โอ้ สั่งเก็บ เจอความเจ็บบ่บายต่อ แต่ปล่อยพอเข้าทาง
คุณน่ะแฟนเพลง
ฝากแกเด็ด
แฟนเพลงนะคะ
ลูกตาไทย มาไหล
หลายเพิ่นก็สิอยู่ไปยังสิเรื่อยๆนะคะ
พอ ได้
เป็นลุคใหม่ของหมอลำขอเข่า
ส่งพร อลสอน
นะคะยุคโควิด
เด้ อ โอ้ยนอ ละเด้อ
พี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณขอบคุณครับ ผู้รับพ่อตายผู้พักจะสิจังได
กดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อแล้วนำนะคะ
ลานอยู่ในงานต่อได้เด้อมาติดตามกันเนาะ
สนใจติดต่องานก็ตามที่เพิ่นบอกนะคะ
อันเปิดไทยเสียที่ลูกเสีย เปิดใจเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาขอบคุณขอบคุณครับเด้อ ความจำเป็นเพราะว่าสองเปลี่ยน
อันนี้ก็สิย่างเมียบ้านคือกันล่ะนี่
ยากกระดูกเปลี่ยน เป็นความ
ชื่นชอบกะกดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อเรานำนะคะ
พอ ที ฝากคนดี พี่น้อง
ลุคใหม่ของหมอลำขอเขายุคโควิดนะคะ
เจ้าเสียง
พี่น้องเพิ่นก็สิได้ย่างไปเรื่อยๆอ้อมบ้านไปพุ่นละ
ได้ สมพร อะไรสองเด้อ
สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ย